ในไลฟ์ไม่ถามว่าถ่ายอะไรครับสงสัย มุกมุกอันนี้มุกก็แหละสงสัยที่คุณผู้ชมถามมาสงสัยเป็นมุก
ครับอืม น่าจะหมายถึงว่ารายการอะไรอ่าตะกร้อซูเปอร์แมตช์นะครับ
อ่ารายการอะไร ก็ Super Match นะฮะ
ครับ
Men Silver Double Double อะไรวะ Men
อะไร โอ้โห
Men Double Event โอ้โหเนี่ยพอเนี่ยพอ
ใจเย็นพี่ผม
สิบสาม
ผม กับพี่ป๊อกไม่แย่ง
แปด
เออ อากาศมันร้อนแล้วลิ้นมันพันกันนะ
อ๋อ โอเคจ้ะ
เอาเลยครับสกอร์ตอนนี้ครับ 13 ต่อ 8 ขึ้นมาแล้วเสิร์ฟเจาะมาเข้าช่องกลางยังเปิดได้ ยกกลับเข้ามาลูกนี้สองตัวแล้วเป็นจังหวะหยอด โอ้โห ดูครับ
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
ขนาดเปลี่ยนจังหวะหยอดแล้วยังเกือบโดนบล็อกเลยครับ
ถือว่ารอดตัวไปเหมือนกันนะครับ ดูดิ
ดูดิครับ โอ้โห
ส่งตะกร้อครับ
เอาเลยครับตอนนี้ครับทีมเสียไม้บอกว่าต้องล็อกแล้วครับ ล็อกแต้มนี้ไว้เพื่อที่จะขึ้นไปเป็น set point ครับ
เก้าสิบสาม
โอ้ยลูกนี้พลิกเน็ตครับ
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
โอ้โหสำคัญนะครับ แต้มนี้ครับขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบสามครับ ดูครับอ่างสินค้าครับ
โอ้ โห
เข้าที่ครับ
โรเบิร์ต ถึงขั้นมองหน้าเลย <laughs> มันสุดแล้วจริง
FC ต้าโลครับนี่ครับ ต้ากับโรเบิร์ตประขามครับต้าโลมี
ๆครับ
FC ด้วยครับต้าโล
อ๋ออันนี้คือชื่อด้อมเขาเหรอ
ชื่อด้อมต้าโล
ชื่อด้อมอ๋อผมก็ว่าคน
สิบสาม สิบ
นักกีฬาจากทีมอะไรต้าโล
สกอร์สิบสามสิบครับต้าโลครับ มาดูโอ้ย
โอ้ ยลูกนี้
ดี
โอ้ยดีด้วยครับ
เสียไม้ได้แต้ม
เสิร์ฟดีมากครับ
ยังไงครับลูกนี้ครับโอ้โหแล้วโอ
อย่างนี้เป็น set point ของเสี่ยไม้นะครับ
้
โอ้โห ลง
อีกแต้มเดียวเกมสิบสิบสี่
สิบต่อสิบสี่ครับพี่แมนเสิร์ฟมาลูกนี้แล้วหน้าซ้าย โอ้
โอ้ยเปิดหลุดครับ
ย
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
โอ้
ขึ้นหลังคาไปเลยครับโอ้โห
ย มาถึงผู้บรรยายเลยครับ เกมเปิดลูกนี้
โอ้โห เสิร์ฟแรงจริง ๆ ครับ โอ้รับขึ้นหลังคาไปเลยครับ หล่นลงมาเกือบโดน เกือบโดนหัวหัวหน้าผม
ครับ
เข้าที่ครับ
เนี่ยครับ เนี่ย คนชอบพอเดียวกลับเข้ามา แฟนคลับเขาเยอะไง
อ๋อ
เออ ก่อนเขาจะบรรยายเขาส่ง
ไม่ชอบฟัง
สิบสี่
บอกแล้ว
ไม่ชอบฟังเรื่องเกมการแข่งขันกันเหรอ
สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับมาดูครับ set point ครั้งที่สองแล้วยังไงยังเปิดได้อยู่ครับ ยกขึ้นมาแล้วว้าวเลยครับ
โอ้โห โอ้กลับมาแล้วครับท่าเรือกรุงเทพครับ
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งท่าเรือเนี่ยใช้ประสบการณ์ของผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยนะครับอย่างพี่แมนนะครับ พอผมพูดชื่อแมนก็จะไปเป็นยศนนท์อีกแล้ว เป็นซีแมนนี่อีกแล้วอัสดินนะครับชื่อแมนอัศดินวงโยธาครับ
หลายปีแล้ว หลายปีแล้ว
แมนเมื่อกี้เหรอ
ใช่
สิบสอง
แมน
สิบสี่
น้องแมนสนั่นเกาะสิบสองต่อสิบสี่ครับ เกมเสิร์ฟมาลูกนี้แล้ว เอาเลยครับเปิด ยกขึ้นมาแล้ว ปิดเซตนี้ไปเลยไหมครับ
เสือไม้ได้แต้ม
โอ้แล้วก็
สิบห้า
เรียบร้อย
ดีครับ
สิบสองเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
เป็นแต้มของเสี่ยไม้นะครับ
เป็นแดน
ใช่ครับไปชมการแข่งขันกันต่อในเซตที่สองครับ
ครับ
ไอ้เฉาก๊วยออกมาไงไอ้เฉาก๊วยออกมาไอ้เฉาก๊วยเพชรเนี่ยมันออกมา
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งเสือไม้ชนะ 15 ต่อ 12 พักครับ
ดูต่อไปที่เป็น เจ้าถิ่นลงแข่งกันนะ
ไอ้เฉาก๊วยออกมา
กองเชียร์เจ้าถิ่นเนี่ยเพิ่งกลับไปไหนครับคู่ต่อไปเนี่ยสโมสรตะกร้อหล่มสักจะลงสนามนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจบคู่ต่อไปแล้วกลับกันเลยนะฮะก็มีอีกคู่
ยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับ
มีมีคู่สุดท้ายด้วยนะอยู่ต่อกันด้วยนะครับ
นี่ครับเซตที่หนึ่งครับเสี่ยไม้ชนะท่าเรือกรุงเทพไปด้วยสกอร์เลขห้าต่อสิบสองครับโอ้โอ้ภาพค้างนานจัง ดี ผมพอแช่ไว้อย่างนี้สักสองนาทีจนกว่าตะกร้อจะกลับมาแข่ง
โอ้ โหพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะ
ครับ
บทจะโหก็โหกันพร้อมกันหมดอ่ะ
มีสายหัวอยู่คนเดียว มีพี่ปองสายหัวคนเดียว
โอ้ แฟนแมนยูด้วย
ไม่ใครใคร
ทีมเดียวกับผม
ใครใครใส่หน้าออกจากแก๊งไปเลย
หมดเวลาพัก
แฟนแมนยูพรุ่งนี้เราลุ้นอันดับแปดพรุ่งนี้แฟนแมนยูเราลุ้นอันดับแปดกันนะครับ
ยับสองทีมยืนเส้นหลังครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองเสือไม้ส่งลงสนามครับ
พูดแล้วท้อใจแฟนแมนยูเหมือนกัน
สองทีมพร้อมเริ่ม
มาดูครับใน เซตที่ 2 กันต่อนะครับท่าเรือกรุงเทพกับเสี่ยไม้ครับ
ศูนย์ศูนย์
ฟังเนี่ยเวลาผู้เฒ่าสอนนะ
โอ้โหเหมือนจะไม่ได้ครับลูกนี้ครับแต่กลับมาได้ครับ
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
โอ้โห เกือบหลับลูกเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ยังกลับมาได้ครับ ดูครับ
ประสบการณ์พี่แมนดีจริงๆนะ
บอกใช่ครับ คือต้องบอกว่าพี่แมนเองเข้ามาแล้วกระตุ้นเกมครับ
ทีมนั้นบอกที่ว่าเอาไอ้เตยแพ้อะ
บางทีมีผู้ประสบการณ์เข้ามานะ
ให้เกมมันกลับมาใช่ครับ นอกเหนือจากฝีไม้ลายมือแล้วเนี่ย
หนึ่งศูนย์
ประสบการณ์ยังช่วยได้เยอะครับในเกมการแข่งขันแบบนี้ครับเสิร์ฟก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟแรกลูกนี้แล้ว ยังไงก็เปิดซ้าย แล้วยกด้วยซ้ายเข้ามาหวานๆแบบนี้ โอ้โห
โอ้ยเต็มบล็อกครับ
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
เอาเลยครับ กลับมาเฉยครับท่าเรือกรุงเทพครับ
โอ้โหต้องบอกว่าถูกจังหวะกันเหลือเกินครับทั้งจังหวะเตะแล้วบล็อกครับ ดูเก็บเสียงดังฟังชัดมากลูกนี้ครับ
เต็มเต็ม
เต็มเลย
เข้าที่ครับ
คุณโจนเข้ารอบไหมเอ่อตกรอบนะครับสองทีมบรรยายสุดยอดมากขอบคุณครับ
ครับ
ผมอะเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณขอบคุณผู้ชมนะครับที่ ชื่นชมมา
ใช่ครับ
ศูนย์สอง
ทีเดียวบรรยายสุดยอดมาก FC บอก
เก่ง
มาที่หน้าขวาลูกนี้เอาอะไรก็เปิดหนึ่งยกจ่ายมาเข้า มาที่ธนภพแล้วเปลี่ยนจังหวะหยอดลูกนี้ครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
ท่าเรือกรุงเทพได้แต้ม
เสียดายเสียเครื่องกันปะเนี่ยแหมมีเครื่องกันปะเนี่ยโอ้โหนี่แหมหยอดเลยครับ
ตอนนี้ตาเริ่มนั่งแล้วนะ โดดแล้วเริ่มนั่งแล้วตอนนี้
มีท้อเป็นท้ออยู่
ส่งตะกร้อครับ
โอ้แต่
ทีมงานบอกให้หาฉายาใหม่ให้อาจารย์ป๊อปหน่อย
โอ้ยใจเย็นก่อน
อาจารย์ป๊อปจากบางกรวย
แล้วไม่อยู่กันเดียวด้วยตอนนี้
โอ้ฉายา
สาม
หาให้แป๊บนึง
ศูนย์
เอาใจเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
เออ
บ๊อบลม
ป๊อปลม เรีย